ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.12.1 Alpha Build 8 นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็จะมาแจกลิงก์โหลดกันนะครับ ก็ส่วนของที่เพิ่มมาก็ไม่มีอะไรเพิ่มมานะครับ แต่เขาว่ากัน ว่ามาไม่มันมีการแก้บั๊กนะครับ ก็ไปดูกันเอาเองนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ